ยินดีต้อนรับสู่ Auto Experience จุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของคุณสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์เชิงลึก ที่ซึ่งเราสำรวจนวัตกรรมที่ดีที่สุดในโลกของรถยนต์ รถบรรทุกและเครื่องจักรทรงพลังที่นี่เรานำเสนอรีวิวจากผู้เชี่ยวชาญ รายละเอียดสเปคและคุณสมบัติล่าสุดของยานยนต์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมทางการบินอย่าง 2025 F-15EX Eagle II เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับตำนานที่ครองน่านฟ้ามายาวนาน F-15EX Eagle II ปี 2025 เป็นการพัฒนาก้าวกระโดดของตระกูล F-15 ที่โด่งดังมาอย่างยาวนานโดย Boeing ได้ออกแบบเวอร์ชันล่าสุดนี้เพื่อมอบความเร็ว พลังและความสามารถในการปรับตัวที่เหนือชั้นในการสู้รบสมัยใหม่ แม้จะยังคงรูปลักษณ์แบบแอโรไดนามิกอันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นก่อนหน้าไว้ แต่ F-15EX ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มที่เพื่อตอบโจทย์สนามรบแห่งอนาคต โครงสร้างของมันถูกเสริมความแข็งแกร่งเพื่อรองรับอายุการใช้งานที่น่าทึ่งถึง 20,000 ชั่วโมง ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความทนทานที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้านขุมพลัง F-15EX ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW229 จำนวน 2 เครื่องยนต์ ซึ่งสามารถสร้างแรงขับมหาศาลจนทำความเร็วได้เกินแมท 2.5 พร้อมด้วยระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล Fly-by-Wire เทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และห้องนักบินที่ทันสมัยด้วยจอแสดงผลขนาดใหญ่รวมถึงระบบชี้เป้าบนหมวกนักบิน การปรับปรุงเหล่านี้ทำให้นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์ได้รอบด้าน และตอบสนองได้อย่างคล่องตัวในปฏิบัติการหลายมิติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในสนามรบที่ซับซ้อน ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ F-15EX ปี 2025 โดดเด่นอย่างไร้คู่แข่งโดยสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 29,000 ปอนด์ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศอาวุธโจมตีภาคพื้นดินและอาวุธความเร็วเหนือเสียงในอนาคต เครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งจรวด AMRAAM ได้สูงสุดถึง 12 ลูก หรืออาจติดตั้งระเบิดนำวิถี JDAM และ SDB ได้หลากหลายรูปแบบตามภารกิจด้วยสถาปัตยกรรม Open Mission System ที่รองรับการติดตั้งเทคโนโลยีและอาวุธใหม่ได้อย่างง่ายดาย F-15EX จึงเป็นแพลตฟอร์มที่พร้อมสำหรับอนาคตอย่างแท้จริง อีกหนึ่งจุดเด่นของ F-15EX Eagle II คือความคุ้มค่าในการปฏิบัติการ นักบินที่มีประสบการณ์กับตระกูล F-15 สามารถเปลี่ยนมาขับรุ่นนี้ได้ด้วยการฝึกเพียงเล็กน้อย และยังสามารถนำมาใช้งานกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ได้ โดยไม่ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ ต้นทุนการบินต่อชั่วโมงของ F-15EX ยังต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 ทำให้เป็นตัวเลือกที่ทรงพลังและคุ้มค่าสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ในด้านความอยู่รอด F-15EX มาพร้อมชุดป้องกันตัวขั้นสูงทั้งระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องรับสัญญาณเตือนเรดาร์ และความสามารถในการก่อกวนสัญญาณอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังติดตั้งเรดาร์ APG 82 อันทรงพลังที่สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ พร้อมเทคโนโลยีรวมข้อมูลที่ช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการรบกับพันธมิตรได้แบบเรียลไทม์ ร่วมกับโครงสร้างเครื่องบินที่ทนทานและยืดหยุ่น F-15EX จึงพร้อมลุยในทุกสมรภูมิ นักบินที่ได้สัมผัส F-15EX ต่างชื่นชมถึงระบบควบคุมที่ใช้งานง่าย ความเร็วที่เหลือเชื่อและความมั่นใจที่ได้รับขณะทำภารกิจที่ซับซ้อน แม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่แบบล่องหนเต็มรูปแบบเหมือนเครื่องรุ่นที่ 5 แต่ F-15EX ก็ชดเชยด้วยพละกำลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและความอเนกประสงค์ที่หาใครเทียบได้ ถือเป็นสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่พร้อมทั้งเป็นผู้นำภารกิจและสนับสนุนกำลังรบในทุกสถานการณ์ ที่ Auto Experience เรามุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลยานยนต์และการบินที่ถูกต้อง ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหลงใหลเช่นนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรที่จุดประกายความฝันและกำหนดอนาคต หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะและนวัตกรรมการบินที่ล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตาม Auto Experience การเดินทางสู่โลกแห่งความเร็วพลังและนวัตกรรมของคุณเริ่มต้นที่นี่